สวัสดีครับผมเอ็มฟรีแมนนะครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอโนนสุวรรณอีกแล้วนะครับ ที่ บ้านน้อยอุบลของอำเภอโนนสุวรรณนะครับ ก็มาสวนของลุงเที่ยงนะครับลุงเที่ยง
สวัสดีครับ
ครับ ก็คือต้นนี้นะครับ ข้อมูลจากลุงเที่ยงเจ้าของแปลงก็คือไม่ได้กรีดมาแล้ว1 ปี เพราะว่ามันมีอาการแผลตายนึ่งนะครับ แผลตายนึ่งก็คือมันกรีดไม่ออกแล้ว นะครับ ซึ่งไม่ได้กรีดมา1 ปีนะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้นะครับตัว ทาหน้ายางของครีมของแว็กครีมนะครับ แว็กครีม พอดีลุงแกลืมว่ามีดกรีดมานะครับ เดี๋ยวทาเสร็จแล้วแล้วกลับไปเอากลับมากรีดพอดี นะ ก็ ต้องจัดหนักหน่อยครับ เพราะว่าไม่ได้กรีดมาแล้วปีหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าระหว่างไม่ได้กรีดปีหนึ่งเนี่ย เราใช้สารตัวนี้ไปนะครับ เพียวๆนะครับ ไม่ได้เจือจางอะไรเลย นะครับ มันจะมีปฏิกิริยายังไงบ้างนะครับ ก็เทใส่ประมาณนี้ก็จะเอาหมดกับต้นนี้เลยนะฮะ ลองให้มันรู้เลยว่า ใช้ได้ผลไหม ก็ลุงเที่ยงแกก็บอกว่า <laughs> เดี๋ยวตอนกลางคืนมากรีด เดี๋ยวจะใส่ถ่ายคลิปส่งให้ก็เลยบอกว่ามันได้ผลภายใน 20-30 นาที เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วอยากลองต้นไหนอีกครับ อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือจะ ลงเยอะหน่อย เพราะว่าปีหนึ่งครับ ปีหนึ่งไม่ได้กรีดเลย เพราะว่า ลุงแกบอกว่าเป็นแผลตายนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับส่วนต้นที่สองนี้นะครับ ไม่ได้กรีดมาแล้ว1 เดือน
1 เดือน
1 เดือนนะครับกรีดจากต้นแรกนะครับ เป็น1 ปี ก็นี่ก็คือนั่นเราจะทาที่แผลเดิมเพราะมันใช้แผลเดิมได้นะแผลเดิมได้ปากเดิมได้นะครับ ก็จะไม่ลงเยอะนะครับ ก็ถือว่านั่นเพราะว่ามันยังมีรอย อันนี้เขาเรียกเป็นขี้ยางเดิมใช่ไหมฮะ
ยังครับ
ออกตัวก่อนนะครับ ผู้ดำเนินรายการไม่รู้เรื่องยางเลยนะ ต้องถามข้อมูลจากเจ้าของสวนเจ้าของแปลงอย่างเดียวนะฮะ
พอแล้ว
ต้นไหนอีกครับ ยังได้อีก 2-3 ต้นนะ
โอ้แต่ว่า เดินไหวไหมถ้าไม่ไหวก็ดองอย่างนี้ก็ได้โอ้อยู่โอ่ง <laughs> โอ่ง
ได้โอเคอันนี้โอเคครับนี่อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ระยะเวลาไม่ได้กรีด
ไม่ได้เกิดมา มันยังไม่นานประมาณสัก5 วันแต่ว่ามันไม่ค่อยออก
5 วัน มันไม่ค่อยออก เหตุผลเพราะพอรู้ไหมครับ คิดว่า
มันมีระยะมันยังไม่เคย
ไม่ยังไม่ตายข้างล่างใช่ไหม
มันกระเทือนกระเทือน
อ๋อ อืม ก็คือต้องย้ายมาข้างบน
ปกติมันอยู่หมด มันไม่ออก
ที่เขาอยู่บริเวณนี้ไม่ได้เลยทำไมต้อง คือผมทำเผื่อคนเตี้ย
มันทีนี้ถ้าเราเปิดตรงนี้ ถ้ามาเปิดตรงนี้
อ่า
มันจะไม่ออกเลยมันจะช็อต
อ่า
แต่อย่างน้อยต้องหนึ่งศอก
อ๋อ
ถ้าคนรู้คนกรีดยางนะ
ครับ
ถ้าเราจากตรงนี้มาถึงตรงนี้อย่างน้อยต้องหนึ่งศอกถ้าไปกรีดคืบหนึ่ง
อืม
สองคืบตายเลย
อืมไม่ออก
ไม่ออกเลย
ก็คือต้องเว้นไว้ประมาณนี้ก็คือหนึ่งศอกเป็น
ครับ ครับเป็นหนึ่งศอกนี่ต้องประมาณสักปีหนึ่งถึง2
ที่ได้
ปี2 ปี
อ๋อ
ครับกี่ปีจะ2 ปีจะถึงแผลเก่า
อืม ตรงนี้เลยเนาะ
เรื่องยามันก็พอแล้วโอ้
อืม อันนี้5 วันนะฮะ5 วัน อ่ะไปอีกต้น เราจะเอารถเข้ามาเลย สงสารตากล้อง
พี่แม่กับเขาปิดไว้
โอเคนี่อีกต้นหนึ่งนะครับ เอาตรงไหน
ต้นมันไม่ออก
อันนี้
ไม่ออก ก็อย่างน้อยต้องหนึ่งศอก
ก็ อ๋อหนึ่งศอกพอดีครับเห็นไหม ก็เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องยางถ้าสมมติตรงนี้ไม่ออกมากี่ตรงนี้
ถ้า
ตาย
เสร็จเลยตายเลยต้นตายเลย
นะอ๋อ
ถ้าอย่างนี้ไม่ออกมันกรีดตรงนี้ต้นนี้ตายเลย
นะ อ่า ก็ต้องอย่างน้อยหนึ่งศอก
ครับ
ประมาณนี้
นี่คือว่าจากนี้ก็มานี่
อืม
ความห่างถ้าคนไหนเปิดที่นี่คืบหนึ่งนี่หน้ายางตายเลย
อืม
ไปยืน
นี่
หมดหรือยัง
ยังครับน่าจะได้อีกสองเนี่ยสองสาม อันนี้กี่วันครับเนี่ย
5 วันไม่เป็น
5 วันเหมือนกัน
เก็บสูงเวลามันออกมันจะปูด หมักยามันจะปูด พา ม้วนแล้วพาปูดออกมาเลย
เดี๋ยวไปทำตรงนี้ มันจะหมดแล้วล่ะ
แดงแอด
อันนี้ฉีดทาแล้วฉีดไม่ฉีดก็ไม่เป็นไร ทาไว้ก่อน เสียดาย ไม่เป็นไรไม่เป็นแผลไม่เป็นแผลไม่เป็นไร แต่มันโดนต้นฮะ โอเคครับ ต้นนี้1 ปีนะครับ ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะออกไหม ไหนก็เจอ
ทำไหม ทำไหม ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงใช่ไหม
ยังไม่ถึง ไปเดี๋ยวค่อยมาดูอีก
ปกติมันไม่ออกใช่ไหมครับต้นนี้
มันไม่ออกเลย
โอเคเดี๋ยวสักครู่เรามาดูผลกันครับ จากการทา นวัตกรรมแล้วต้นนี้เลยครับ ต้นเป ใช่ไหมต้นไหนที่เราทาให้นู่น อันนี้1 เดือนเนาะ
อันนี้โอเค
โอ้ครับ
เอาน้ำ
มาเลยครับเนี่ยโจกเลย อันนี้ไม่ได้กรีดมาแล้ว1 เดือนนะครับ โอ้ ปกติมันจะออกอย่างนี้ไหม
ก็มัน ไม่ยังมันอย่างนี้แต่ว่ามันออกไม่นาน
ออกไม่นานเนี่ยหมายความว่าแป๊บเดียวมันจะหยุด
แป๊บเดียว5 นาทีก็หยุด
ถ้างั้น
เรามาดูอีกกรีดอันนู้นเลยมันหล่น
เรากลับมาเรามาดูต้นนี้อีกนะครับ
ดู ที่มัน โดนฟ้าผ่า
ใช่ตรงต้นฟ้าผ่า นี่ใบ ต้นนี้เกิดจากเอฟเฟกต์นะครับจะดูสังเกตใบจะเป็นใบแดงนะกับฟ้าผ่านะฮะ ฟ้าผ่าต้นตรงข้ามแต่ว่ามันมีเอฟเฟกต์ถึงต้นนี้ อันนี้กี่ระยะเวลานานเท่าไหร่ครับ
นี่1 เดือน
ถึงยังอีกรอบไหม
รอบ
หรือ
ยังไม่ถึง
เพราะว่ามันเอฟเฟกต์ฟ้าผ่านะใบจะออกแดงๆด้วยนะครับ ต้นนี้นะครับเนื่องจากฟ้าผ่าต้นตรงข้ามนะครับ ต้นนี้
หายไปหมดรอบๆหายหมดเลย หายเข้ามา
ต้นนี้ฟ้าผ่านะฮะ ไป
ปลาเลยก็จะมี ปลา
ต่อไปต้นนี้นะครับ
โลเทคโลเทคโลเทค
ต้นนี้เลยนะครับ ถึงไหม
เอาอีกรอบ โอเค
อันนี้นานระยะเวลาไปเลยเท่าไหร่
นี่5 วัน
5 วัน โดยปกติแล้วมันจะออก ไหม
มันไม่ค่อยออกเลย
ไม่ออกให้ออกทางนี้ใช่ไหม
มันเป็นแบบนี้
สักครู่ โอเค
มันจะออกช้าแบบนี้ออกช้าจน
ขนาดนี้ถือว่ามากกว่าเดิมไหมหรือว่าเท่าเดิม
ก็ นิดหนึ่ง เพิ่มนิดหนึ่ง โอเค ลองได้ ทำไมมันตายเลย มันไม่ออกเลย ก็เห็นอยู่ที่แรกปกติไม่เห็น
ที่แรกคือจะไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นเลยที่แรก
ครับก็จากที่มาเทสอยู่ที่แปลงนะครับนี่ก็คือบ้านน้อยบนหรือบ้านผาแดง นะครับ ตำบลโนนสุวรรณอำเภอโนนสุวรรณนะครับจังหวัดบุรีรัมย์สวนของตาเที่ยงนะครับหรือนายคุณบุญเที่ยงเนาะ ก็ได้ลองเทสไปประมาณ 7-8 ต้นนะครับมีต้นหนึ่งเป็นต้นที่แบบไม่ได้กรีดมาแล้วประมาณระยะเวลา1 ปี ก็ต้นกรีดครั้งแรกก็ยังไม่ออกนะครับน้ำยางยังไม่ออกแต่ก็รอดูผลนะครับก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ30 นาทีอยู่หลังจากการกรีดนะครับ ก็ แล้วสำหรับตาเที่ยงคิดว่ายังไงครับจากได้สัมผัสแล้ว
เวลามันไวเกินดีขึ้นนิด
ครับ โอเค ครับ ก็คือดีกว่าเดิม จากที่ได้สัมผัสต้องถามแบบเจ้าของสวนนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มาอยู่ด้วยทุกวันแล้วก็เราไม่รู้ถึงอารมณ์ว่าน้ำยางมันออกมากน้อยขนาดไหนต้องให้เจ้าของสวน
ปกติต้นที่กรีดมันจะไม่เยิ้มเลย
จะไม่เยิ้มเลยไอ้ต้นที่สองนี่ถือว่าออกเยอะกว่าเดิมไหม ต้นที่สองนี่ถือว่าออกเยอะกว่าเดิมไหมเพราะมันถือว่ามันตามมีดเลยใช่ไหมครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ก็วันนี้ยังไงก็ได้มาเทสนะครับในแปลง บนพื้นที่ 18 ไร่นะครับเทสไป 10 ประมาณ6-7 ต้นนะครับ 6-7 ต้น อายุของยางก็อยู่ประมาณ 15 ปีได้ไหมครับ 15 ปี ครับ 15 ปีเนาะ ก็ยังไงก็ สำหรับรายการเกษตร 5G ในวันนี้นะครับก็ขอบคุณลุงเที่ยงนะครับขอบคุณลุงเที่ยงมากๆครับขอบคุณครับ ครับผมเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะมาติดตามผลอีกเรื่อยๆนะครับ โอเค